东南亚国家联盟 อาเซียน 泰国 泰国 ประเทศไทย ลาวอ ลาวอ ประเทศลาว เหมียนเตี้ยน เหมียนเตี้ยน ประเทศพม่า เหวินหลาย เหวินหลาย ประเทศบรูไน เย่หนาน เย่หนาน ประเทศเวียดนาม เจียนผู่จ้าย เจียนผู่จ้าย ประเทศกัมพูชา ซินเจียโพ ซินเจียโพ ประเทศสิงคโปร์ 菲律宾 菲律宾 ประเทศฟิลิปปินส์ 马来西亚 马来西亚 ประเทศมาเลเซีย 印度尼西亚 印度尼西亚 ประเทศอินโดนีเซีย ประโยคเพิ่มเติม 你是哪国人？你是哪国人？คุณเป็นคนประเทศไหน？我是中国人，你呢？我是中国人，你呢？ฉันเป็นคนจีน แล้วคุณล่ะ？我是泰国人，出生在泰国。我是泰国人，出生在泰国。ฉันเป็นคนไทย เกิดที่ประเทศจีน。你妈妈是中国人吗？你妈妈是中国人吗？แม่ของคุณเป็นคนจีนใช่ไหม？
不是，我爸爸是中国人，我妈妈是泰国人。不是，我爸爸是中国人，我妈妈是泰国人。ไม่ใช่ พ่อของฉันเป็นคนจีน แม่ของฉันเป็นคนไทย。